สวัสดีครับ ผมชื่อนายศักดิ์สิทธิ์ชัยนันตกิจสปกสองมหกวันนี้จะมาอธิบายใบงานที่หนึ่งนะครับ เรื่องการต่ออุปกรณ์ตรวจจับ วงจรการใช้งานต่อใช้งานนะครับ แบบสองสาย สายลายนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ เข้า power supply นะครับ แล้วก็ออกมาเข้ารีเลย์ขาห้านะครับ แล้วก็มาออกขาเก้านะครับ สายสีม่วงเข้า magnetic นะครับ แล้วก็สาย neutral เข้า power supply นะครับ แล้วก็ออกเข้า magnetic นะครับ ต่อไปก็สาย V บวกนะครับ ออกจาก power supply นะครับ เข้าเซนเซอร์
เสร็จยังไง
แล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับ ออกจากเซนเซอร์มาเข้ารีเลย์ขา สิบสี่ นะครับ
ต้องให้กูบอกเหรอ
แล้วก็สาย V ลบนะครับ
กูบอกไหม ต้องให้กูบอกเด็ก
ออกจาก power supply เข้ารีเลย์ขา สิบสาม นะครับ
ให้กูบอกขนมตาลไหม
แบบสามสายนะครับ สายลายนะครับ สายสีน้ำตาลเข้า power supply นะครับ
มีไป นอนยังไงเนี่ย
แล้วก็ออกจาก power supply เข้ารีเลย์ขา แปด นะครับ แล้วก็ออกขาสิบสองนะครับ
ไม่มี เดี๋ยวมึงกูไปนอนนอกห้อง
สายสีเหลืองนะครับ
เดี๋ยว นอนที่นอนอะไรไป
แล้วก็ออก
เดี๋ยว
จากขา สิบสอง เข้า magnetic
ป้า
แล้วก็สายต่อไปนะครับ สาย neutral นะครับ
มึงเกาะขอบกำแพง
เข้า power supply นะครับ แล้วก็ออกมา magnetic นะครับ
เดี๋ยวหลุดไปแล้วอะ
แล้วก็ต่อไปสาย V บวกนะครับ สีแดง
เดี๋ยวพวกมึง
ออกจาก power supply นะครับ เข้าเซนเซอร์ แล้วก็สายดำนะครับ จากเซนเซอร์ครับ ออกไปเข้ารีเลย์ขา สิบสี่ นะครับ
ลอยลาวสนั่นเลย
แล้วก็สาย V บวกนะครับ สายสีน้ำเงิน ออกจาก power supply นะครับ เข้ารีเลย์ขา สิบสาม นะครับ แล้วก็ขา สิบสาม
ไอ้เหี้ย ไปไอ้เหี้ย
รีเลย์ขา สิบสาม นะครับ
กูไม่ถึงไส้
สายสีน้ำเงินออกจากรีเลย์ขา สิบสาม เข้าเซนเซอร์นะครับ
เร็วๆจืด
แบบสามสายนะครับ สายลายนะครับ สายสีน้ำตาลเข้า power supply แล้วก็ออกมาเข้ารีเลย์นะครับ ขา ห้า นะครับ แล้วก็ออกขา เก้า นะครับ สายสีแดงมาเข้า magnetic นะครับ ต่อไปก็สายลายนะครับ สายสีฟ้าเข้า power supply แล้วก็ออกจาก power supply นะครับ มาเข้า magnetic แล้วก็ต่อไปนะครับ สาย V บวกนะครับ ออกจาก power supply นะครับ มาเข้ารีเลย์ขา สิบสี่ นะครับ แล้วก็ออกจากรีเลย์ขา สิบสี่ นะครับ มาเข้าเซนเซอร์ แล้วก็สายสีดำนะครับ ออกจากเซนเซอร์มาเข้ารีเลย์ขา สิบสาม นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ V ลบนะครับ ออกจาก power supply นะครับ มาเข้าเซนเซอร์นะครับ โอเคครับ จบแล้วครับ